เมื่อคุณนิ่งพอ คนที่เคยทำร้ายคุณจะเริ่มกลัวคุณขึ้นมา บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เสียงตะโกน ไม่ใช่คำด่า ไม่ใช่น้ำตาที่ไหล แต่คือความเงียบของคุณ ความนิ่งที่ไม่ต้องอธิบายอะไรอีก ความแข็งแกร่งที่มองไม่เห็น แต่ทุกคนรู้สึกได้ เพราะคนที่เคยทำคุณเจ็บ เขาไม่ได้กลัวตอนคุณร้องไห้ แต่เขาจะกลัวในวันที่คุณไม่รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว นี่คือพลังของคนที่รู้คุณค่าตัวเอง ไม่ใช่การโต้กลับ แต่คือการเลือกเดินออกมาอย่างสงบ แล้วหัวใจอีกฝ่ายจะเริ่มสั่น ความนิ่งคือสัญญาณว่าคุณโตขึ้นแล้ว ตอนคุณยังอ่อนแอ คุณตอบโต้ทุกอย่าง คุณร้องไห้ ฟูมฟาย คุณอธิบายตัวเองทุกครั้ง คุณกลัวการถูกเข้าใจผิด คุณยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อไม่ให้เขาจากไป แต่วันที่คุณนิ่งขึ้น ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป คุณไม่ได้เงียบเพราะแพ้ คุณไม่ได้เดินออกมาเพราะหมดรัก คุณแค่พอแล้วกับการให้หัวใจตัวเองเจ็บซ้ำ คุณเริ่มเห็นความจริงว่าคนบางคนไม่คู่ควรกับความพยายามของคุณอีกต่อไป ความนิ่งของคุณมันสะท้อนให้เห็นว่า คุณไม่ใช่คนเดิมที่เคยวิ่งตามใคร ไม่ใช่คนที่ยอมให้ใครข่มเหงหัวใจได้เหมือนก่อน คุณเริ่มเลือก คุณเริ่มคัดกรอง คุณเริ่มรักตัวเอง นี่คือสัญญาณที่ชัดที่สุดว่าคุณโตขึ้นแล้ว และความจริงที่โหดร้ายที่สุดคือ เมื่อคุณนิ่งขึ้น คนที่เคยดูถูกคุณจะเริ่มรู้สึกต่ำลงในที่สุด เพราะเขาไม่ได้เสียคุณจากการทะเลาะ แต่เขาเสียคุณจากการเติบโต ซึ่งเขาตามคุณไม่ทันอีกแล้ว บทที่สอง ความเงียบของคนกำลังทำให้เขาเริ่มรู้สึกผิด รู้ไหม คนบางคนเขาไม่เคยเห็นค่าเรา เพราะเราอยู่ให้เขาเห็นตลอดเวลา แต่วันที่คุณหยุดโทร หยุดแชท หยุดพยายาม หยุดตามง้อ หยุดแสดงความรู้สึก วันนั้นเขาจะเริ่มสับสน เขาจะเริ่มคิดมาก เขาจะเริ่มถามตัวเองว่า เธอไม่รักฉันแล้วเหรอ ความเงียบของคุณมันดัง ดังเกินกว่าที่เขาคิด ดังพอจะทำให้เขารู้ว่า ทุกอย่างที่เคยได้มาแบบง่ายๆกำลังหายไปแล้ว เขาจะมองย้อนกลับมา แล้วเริ่มเห็นว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเขา คือสิ่งที่เขาเคยมองข้าม เพราะความนิ่งของคุณมันไม่ได้แปลว่า คุณไม่รู้สึก แต่มันแปลว่า คุณรู้สึกจนไม่อยากรู้สึกอีกแล้ว ไม่มีอะไรทำให้คนสำนึกผิดได้ รุนแรงเท่ากับการที่คุณเลิกแคร์เขาอย่างสมบูรณ์ และวันที่เขารู้สึกผิด มันก็คือวันที่เขาเริ่มกลัวการเสียคุณไปจริง ๆ บทที่ สาม เมื่อคุณนิ่ง คุณกำลังตัดอำนาจของเขาออกไปทีละนิด คุณรู้ไหม ทำไมบางคนถึงกล้าทำร้ายคุณ ทำไมเขาถึงกล้าทำเป็นไม่แคร์ ทำไมเขาถึงคิดว่าคุณไม่มีวันไปไหน เพราะเขารู้ว่า คุณรักเขามากจนยอมเจ็บได้ เพราะเขาเคยเห็นคุณร้องไห้ เคยเห็นคุณตามง้อ เคยเห็นคุณพยายามทุกครั้ง แม้คนทำร้ายเป็นเขาเอง เขารู้และเขาใช้ความรู้สึกของคุณเป็นจุดอ่อน แต่วันที่คุณนิ่ง วันนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไป คุณหยุดแสดงความเจ็บ คุณหยุดแสดงความเสียใจ คุณหยุดให้เขามีอำนาจเหนือหัวใจของคุณ คุณกำลังประกาศแบบเงียบๆว่า ฉันไม่ได้กลัวการเสียเธออีกต่อไป และความจริงที่เจ็บที่สุดคือ คนที่ทำให้คุณร้องไห้ อาจไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่เมื่อคุณหยุดร้องไห้ หยุดสนใจ หยุดตามตื้อ หยุดให้ความสำคัญ เขาจะเริ่มกลัว กลัวว่าเขากำลังจะเสียคนที่รักเขาจริงให้กับความนิ่งของคุณเอง เพราะตอนนี้ คุณไม่ใช่คนที่รอ คุณไม่ใช่คนง้อ คุณไม่ใช่คนน่าสงสารที่ยอมทุกอย่าง แต่คุณคือคนที่เข้มแข็งพอจะเดินออกมาได้ และตรงนั้นแหละ คือจุดที่เขาจะเริ่มตามคุณไม่ทัน เขาจะเริ่มตามหาคุณ เขาจะเริ่มอยากได้คุณกลับมา เพราะคุณไม่ได้เป็นของเขาอีกแล้ว คุณเป็นของตัวเอง เต็มร้อย สมบูรณ์ และสมบูรณ์ จำไว้ เมื่อคุณนิ่ง คุณไม่ได้หายไป แต่คุณกำลังดึงตัวเองกลับมา และตัดอำนาจของเขาออกไปจากใจคุณทีละนิด ทีละนิด จนเขาเหลือแค่ความกลัวที่จะเสียคุณไปจริง ๆ บทที่ สี่ คนที่เคยทำร้ายคุณจะเริ่มอยากได้อำนาจนั้นกลับคืนมา เมื่อคุณยังวิ่งตามเขา เขาชอบ เขาภูมิใจ เขารู้สึกว่าสำคัญ เขาเชื่อว่าเขาคือศูนย์กลางของโลกคุณ เขามีอำนาจที่จะทำให้คุณหัวเราะ ร้องไห้ รอ และเสียใจ เพียงเพราะเขาละเลยหรือเดินจากไป แต่วินาทีที่คุณนิ่ง ทุกอย่างกลับด้านทันที เขาเริ่มไม่แน่ใจ เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ เขาเริ่มถามตัวเองว่าทำไมเธอถึงไม่สนใจฉันอีกแล้ว เขาที่เคยเดินนำเริ่มหันกลับมา เขาที่เคยเฉยชา เริ่มสนใจคุณมากขึ้น เขาที่เคยอยู่เฉยๆ เริ่มวิ่งเข้าหาคุณอย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนนี้คุณคือพื้นที่ที่เขาเข้าไม่ถึง คุณคือคำถามที่เขาหาคำตอบไม่ได้ คุณคือความลับที่เขาอยากค้นหามากขึ้นเรื่อยๆ คุณนิ่ง แต่ในความนิ่งนั้นมันมีพลังดึงดูด แรงกว่าการวิ่งตามเป็นพันเท่า และเขารู้สึกได้ว่า เขากำลังสูญเสียการควบคุมคุณไป จำไว้ มนุษย์ทุกคนกลัวการสูญเสีย โดยเฉพาะการสูญเสียคนที่รักเขามากที่สุดในวันที่เขาไม่เคยเห็นค่า เขาจะเริ่มพยายามยื้อ เริ่มพูดดี เริ่มกลับมา แต่ไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะเขาอยากได้อำนาจนั้นคืน อำนาจที่คุณเพิ่งดึงกลับมาใส่มือของตัวเอง นี่แหละคือวันที่เกมเปลี่ยนและผู้ชนะคือคุณ บทที่ ห้า อย่าปล่อยให้คนที่เคยทำลายคุณ มีโอกาสทำลายคุณซ้ำอีก ระวังนะ ตอนที่คุณนิ่ง ตอนที่คุณเริ่มดีขึ้น ตอนที่คุณกำลังรักตัวเอง คือช่วงเวลาที่เขาจะกลับมา กลับมาพร้อมคำพูดสวยหรู กลับมาพร้อมท่าทีที่นุ่มนวล กลับมาพร้อมคำว่า คิดถึงนะ ขอโทษ เรากลับมาเริ่มกันใหม่ได้ไหม แต่ขอให้คุณถามตัวเองให้ชัด เขาคิดถึงคุณจริง หรือเขาคิดถึงอำนาจที่เคยมีเหนือคุณ เขาขอโทษจริง หรือเขาขอโทษ เพราะกลัวคุณหลุดพ้นจากเขาไป เขากลับมาเพราะรัก หรือกลับมาเพราะเห็นว่าคุณกำลังไปได้ดีโดยไม่มีเขา คนบางคน เขาไม่ได้รักคุณ เขาแค่ไม่อยากเห็นคุณเป็นของใคร และความโหดร้ายคือ เขาไม่ได้กลับมาเพื่อเติมเต็มคุณ แต่กลับมาเพื่อทำให้คุณว่างเปล่าเหมือนเดิม เพราะถ้าเขารักคุณจริง คุณคงไม่เจ็บจนต้องจากมา คุณคงไม่ต้องอดทนกับน้ำตาทุกคืน คุณคงไม่ต้องฝืนตัวเอง เพื่อให้เขาเห็นค่า จำไว้ คนที่รักคุณจะไม่ทำให้คุณต้องเลือกความเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำอีก บางที เขาไม่ได้กลับมาเพราะรัก แต่กลับมาเพราะเห็นว่าคุณกำลังแข็งแรงขึ้น โดยที่เขาไม่มีส่วนร่วม และเขาควบคุมคุณไม่ได้อีกแล้ว คุณคือเวอร์ชั่นที่เขาจัดการไม่ได้ และนั่นคือสิ่งที่เขากลัวที่สุด เพราะตอนนี้คุณกำลังจะพ้นจากการเป็นเหยื่อของเขา คุณกำลังจะกลายเป็นคนที่มีชีวิตของตัวเอง โดยไม่ต้องมีเขาเกี่ยวข้องอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่เขาทนไม่ได้ที่สุด อย่าลืมสิ่งนี้ เขากลับมาได้ แต่คุณมีสิทธิ์ไม่เปิดประตูให้เขาอีกแล้ว คุณเดินออกมาด้วยความเจ็บ อย่าเดินกลับด้วยความโง่ เพราะคนที่ทำให้คุณร้องไห้ ไม่ควรเป็นคนที่คุณเปิดประตูต้อนรับอีกครั้ง ถ้าเขาเปลี่ยนได้จริง เขาจะไม่ทำให้คุณต้องเจ็บตั้งแต่แรก และวันนี้ หัวใจคุณสำคัญกว่าเขามากนัก คนที่เขารักจริง เขาจะเลือกคุณ ไม่ใช่ทำให้คุณต้องวิ่งตาม ความรักไม่ควรเป็นเกมไล่จับ ไม่ควรมีใครต้องเหนื่อย เพื่อให้ได้ความรักกลับคืนมา ลองสังเกตให้ดี คนที่เขารักคุณจริง เขาจะเข้ามาแบบที่คุณไม่ต้องพยายาม เหนื่อยจนหมดแรง คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นคนที่คุณไม่ได้เป็น ไม่ต้องพยายามทำให้เขาเห็นคุณมีค่า เพราะสำหรับเขา คุณมีค่าอยู่แล้วตั้งแต่แรก ความรักที่ดีไม่ได้ทำให้คุณสงสัย ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกถูกมองข้าม แต่จะทำให้คุณรู้สึกว่า ดีแล้วที่เราเป็นตัวเราแบบนี้ และเขาจะเลือกเดินเข้ามาเอง โดยที่คุณไม่ต้องร้องขออะไรเลย ลองคิดดูให้ดี ถ้าคุณต้องไล่ตามใครสักคน นั่นแปลว่า เขากำลังเดินหนีคุณอยู่ และถ้าเขาเดินหนี คุณต้องถามตัวเองว่าทำไมฉันต้องไปอยู่กับคนที่ไม่อยากมีฉันในชีวิต คนที่รักจริง คุณจะไม่ต้องลุ้น เขาชัดเจน เขาจริงใจ เขาตรงไปตรงมา เขาจะไม่ทำให้คุณต้องเดา และเขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวในความสัมพันธ์ จำไว้ ความรักไม่ใช่การวิ่งตาม ความรักคือการเดินเคียงข้างกัน และคนที่ใช่ เขาจะเดินมาหาคุณเสมอ เพราะสุดท้าย คนที่คู่ควรกับหัวใจของคุณ คือคนที่เลือกคุณตั้งแต่แรก และไม่เคยทำให้คุณต้องตั้งคำถามว่า เขารักฉันไหม บทที่ เจ็ด ถ้าเขาสนใจจริง เขาจะหาทาง ทำไม เขาจะหาข้ออ้าง ในความสัมพันธ์คำพูดไม่เคยสำคัญเท่าการกระทำ บางคนพูดเก่ง สัญญาเก่ง แต่หายเงียบเป็นวันเป็นสัปดาห์ ปล่อยให้คุณรอและสงสัยอยู่ฝ่ายเดียว คุณอาจเคยได้ยินคำว่า ผมยุ่งอยู่ เดี๋ยวค่อยคุยนะ ช่วงนี้มีปัญหาเยอะ ขอเวลาหน่อย เดี๋ยวว่างเมื่อไหร่จะรีบมาหา ประโยคเหล่านี้อาจมีความจริงอยู่บ้าง แต่จำไว้ คนเรามีเวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญเสมอ ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน เขายังหายใจได้ เขายังกินได้ เขายังเล่นมือถือได้ แต่กับคุณ เขาเลือกที่จะไม่ทัก เลือกที่จะไม่สนใจ เลือกว่าคุณไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิตเขา ความรักมันชัดเจนกว่านั้น คนที่รักคุณจริง เขาจะพยายามเข้ามา ไม่ใช่ผลักคุณออกไป เขาจะอยากรู้ว่าคุณเป็นอย่างไร ไม่ใช่ปล่อยให้คุณนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว เขาจะไม่ใช่คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณคือภาระ แต่คือคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีความหมาย ลองถามตัวเองตรงๆ คุณเคยไล่ตามข้อความที่ไม่มีวันตอบกลับไหม คุณเคยรอคนที่ไม่เคยคิดจะกลับมาหาคุณไหม คุณเคยยกความสำคัญให้ใครบางคนที่ไม่เคยมองเห็นค่าของคุณไหม ถ้าเคย ถึงเวลาตื่นแล้วครับ ถึงเวลายอมรับความจริงที่เจ็บที่สุด แต่ช่วยคุณได้มากที่สุด ถ้าเขาสนใจจริง เขาจะหาทาง ถ้าไม่สนใจ เขาจะหาข้ออ้างเสมอ อย่าเสียเวลาชีวิตไปกับคนที่ไม่เห็นคุณค่า อย่ามอบหัวใจให้ใครที่ไม่อยากดูแลมัน ความรักที่แท้จริง คุณไม่ต้องเหนื่อยพิสูจน์ และไม่ต้องนั่งนับข้ออ้างของเขาเป็นร้อยข้อ เพียงเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นชั่วคราว จำไว้ครับ คุณคู่ควรกับความพยายามของใครสักคน พอๆกับที่คุณพยายามเพื่อเขา หัวใจคุณมีค่ามากพอ อย่าให้ใครมาเมินเฉย ราวกับว่ามันไม่มีความหมายเลย บทที่ แปด คุณวิ่งตามเขา เพราะคุณกลัวเสียเขา แต่คุณลืมไปว่า คุณกำลังเสียตัวเองอยู่ทุกวัน เหตุผลที่คุณยังไล่ตามใครบางคน ไม่ใช่เพราะเขาดีพอ แต่เพราะคุณกลัวการสูญเสีย คุณกลัวเหงา กลัวไม่มีใคร กลัวเริ่มใหม่กับคนแปลกหน้า กลัวต้องยอมรับความจริงว่า เขาไม่เคยรักคุณเท่าที่คุณรักเขา คุณจึงเลือกเหนื่อยดีกว่าเผชิญหน้า เลือกวิ่งไล่ตามคนที่ไม่เคยหยุดเพื่อคุณ เลือกยืนรอทางที่อีกฝ่ายเดินจากไปไกลแล้ว ทุกครั้งที่คุณพยายามมากขึ้น หัวใจคุณกลับพังมากขึ้น ทุกครั้งที่คุณวิ่งตาม ศักดิ์ศรีคุณลดลงทีละนิด ทุกครั้งที่คุณร้องไห้ เขาไม่เคยรู้สึกอะไรเลย เพราะอะไรนะ รู้ไหม เพราะเขารู้อยู่แล้วว่า คุณไม่มีวันไปไหน คุณจะอยู่ตรงนั้นเสมอ ต่อให้เขาทำร้ายความรู้สึกคุณอีกกี่ครั้ง คุณก็พร้อมให้อภัย เหมือนไม่เคยเจ็บเลย นี่คือความจริงที่โหดร้ายแต่ตรงที่สุด มนุษย์ไม่เคยเห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้มาง่าย และไม่เคยรักษาสิ่งที่รู้ว่ายังไงก็ไม่หนีไปไหน คุณอาจคิดว่าถ้าคุณทนได้อีกนิด เขาจะเห็นความดีของคุณ แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม สิ่งที่เขาเห็นคือ คุณยอมให้เขาทำอะไรได้ คุณไม่มีเส้นที่เขาห้ามข้าม คุณไม่รักตัวเองเลย เพราะฉะนั้น ถ้าคุณยังวิ่งตามอยู่ จุดจบมีเพียงแบบเดียว คือคุณจะเป็นฝ่ายเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆ ลองถามใจตัวเองอีกที ระหว่างเขากับตัวคุณ อะไรสำคัญกว่ากันแน่ ความรักที่ดีต้องแลกด้วยการเสียศักดิ์ศรีจริงไหม ทำไมคุณต้องเจ็บเพื่อให้ใครบางคนอยู่ในชีวิต ในวันหนึ่งที่คุณตัดสินใจหยุดวิ่ง หันกลับมาหาตัวเอง คุณจะได้เห็นคนสำคัญที่สุด ที่คุณปล่อยทิ้งไว้มานาน นั่นคือตัวคุณเอง และเมื่อคุณเริ่มรักตัวเองมากพอ คุณจะรู้สึกเลยว่า คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใครอีก เพราะคนที่ใช่ เขาจะเข้ามาและวิ่งเคียงข้างคุณเอง บทที่ เก้า วันที่คุณหยุดตาม คือวันที่โลกทั้งใบจะเริ่มหันกลับมามองคุณ เราใช้เวลามากมายไล่ตามคนที่ไม่เห็นค่า ให้โอกาสกับคนที่ไม่เคยรักษา ยังหวังในคนที่ไม่เคยคิดจริงจังกับเราเลย คุณเคยเหนื่อยใช่ไหม เคยถามตัวเองไหมว่าทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่พยายาม แต่วันนี้ผมอยากให้คุณหยุดทุกเสียงในหัว แล้วฟังประโยคนี้ดีๆ คนที่เหมาะกับคุณไม่ต้องวิ่งตาม คนที่รักคุณเขาจะเข้ามาเอง ความรักที่ใช่ มันจะไม่ทำให้คุณต้องกังวล ไม่ต้องเดา ไม่ต้องกลัวว่าจะหายไปเมื่อไหร่ มันจะอยู่ตรงนี้ เพื่อคุณ เพื่อจับมือ เพื่อรักษาคุณ ไม่ใช่ทำร้ายคุณ จงเชื่อในคำนี้ คนที่วิ่งหนีคุณ คือคนที่ไม่ควรอยู่ในอนาคตของคุณ และคนที่เดินเข้ามาหาคุณ คือคนที่คู่ควรกับหัวใจคุณ การถอยออกมาไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการยืนหยัดเพื่อตัวเอง คุณไม่ได้เสียเขา แต่คุณกำลังได้ตัวเองคืนมา ได้ศักดิ์ศรีคืน ได้รอยยิ้มคืน ได้หัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะฉะนั้น วันนี้จงหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันจะไม่วิ่งตามใครอีกแล้ว เพราะฉันรู้แล้วว่า ฉันคู่ควรกับคนที่ สุดท้ายแล้ว ความรักที่ดีไม่เคยต้องวิ่งตามใคร คุณมีคุณค่ามากพอที่จะได้รับความพยายามกลับคืนมาด้วยความเต็มใจ วันที่คุณเลือกตัวเอง คือวันที่คุณเริ่มดึงดูดคนที่คู่ควรกับหัวใจของคุณจริงๆ ขอให้คุณจำไว้ว่า คนที่ใช่จะวิ่งเข้าหาคุณเอง ไม่ต้องขอ ไม่ต้องง้อ และไม่ต้องเสียศักดิ์ศรีตัวเองแม้แต่นิดเดียว ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกด Like กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Richman หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพื่อรับฟังคำพูดดีๆ ที่จะช่วยเติมพลังใจ และพาคุณไปสู่ชีวิตที่มีคุณค่ากว่าเดิมทุกวัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ มองเห็นค่า เลือกฉัน และไม่เคยปล่อยมือฉัน เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะเจอคนที่รักคุณมากกว่าใครที่คุณเคยวิ่งตามมา และตอนนั้นคุณจะขอบคุณตัวเองที่วันหนึ่งคุณกล้าหยุด